เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยเท่เท่
ลีลาเลือกเกินโอ้นั่นนั่นนั่น
อ่า
นั่นนี่
นี่ ว่าเอ้ยเอ้ย
โอ้ เฮ้ยนี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
นี่
เฮ้ยอะ เออมันมีความแบบ
เฮ้ย
ไอ้ยา
น่ารักว่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวกร เฮียเจตชื่อเล่นชื่อมิกกี้ อายุ สิบ ปี โรงเรียนอำนวยวิทย์สมุทรปราการครับ
มิกกี้
ครับ
ลาดอบลังกาหลังครับ
ลาวดอฟลังกาหลังนี่
นี่ไง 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 นี่ไง
นี่ครับอธิบายกรรมการว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงครับ
ผมจะเตะกล่องที่สองอะครับแล้วให้ขวดลอยขึ้นแล้วผมก็จะเตะขวดครับ
ครับ
อ๋อ
หมายความว่าเตะต้องถี่
เตะกล่องใบนี้ ใช่ไหมลูก
แล้วก็ให้ขวดเด้งครับ
พอเตะต้องในองศาที่ขวดเด้งขึ้นครับ
เออ
พอเด้งขึ้นแล้วไงต่อลูก
แล้วก็เตะขวดครับ
ไปครับ ของได้ยังไงปรากฏว่ามันมีช่วงเวลาในการสั่งของนานพอสมควรครับแต่ว่าทางครอบครัวน้องมิกกี้บอกว่ามีลู่ทางมีคนรู้จักแล้วก็จะเป็นผู้สั่งของด้วยตัวเองครับดังนั้นทางรายการจึงขอมอบงบประมาณในการซื้อเบาะชุดนี้ให้มูลค่า สามหมื่น บาทให้กับน้องมิกกี้ครับ
ครับครับ ว้า
นี่คือนมเปรี้ยวดัชมิลคิดฮีโร่ของน้องๆครับไม่ได้มอบเท่านี้นะครับมอบให้ดื่มทั้งปี
ครับ จะได้แบบซ้อมตีลังกาแบบไม่เจ็บครับ ผมจะตั้งใจซ้อมครับผมจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพื่อความฝันของผมครับ